วันนี้เข้าป่าหาหัวปวก ไปเลี้ยงปลาครับผม หาหัวปวกไปเลี้ยงปลา ปลาขาดอาหาร เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว เจอสองหัว หัวปวก เจอสองหัวแล้ว หัวปวกหัวปวก หัวปวกหัวปวก หนึ่งหัว หัวปวกหัวปวก ได้สองหัวครับ หัวปวก มาเจออะไรนี่ เจออะไรนี่ โอ้ นึกว่าฝอยทอง แท้มัน นี่บ่เพิ่นว่าเครือเขาหลง เครือเขาหลง นี่บ่เพิ่นว่าเครือเขาหลง สีทอง เครือเขาหลงสีทองนะ เครือเขาหลงมันนี่ เขาหลงบ่นี่ บ่น่า เก็บเอาก่อนเบิ่ง มันคือว่าเครือเขาหลงมันเป็นแนวนี้วะ มันคือว่าเครือเขาหลง เก็บเบิ่งดู ว่าเครือเขาหลง เป็นจังได แต่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเครือเขาหลงเครือเขาหลง สีทองแนวนี้บ่ เป็นสีทองนี่บ่เครือเขาหลง นี่บ่ เครือเขาหลงนี่บ่ นี่บ่เพิ่นว่าเครือเขาหลง อยู่กลางดงกลางป่า ฟ้อแต่ยามฝนว่าซั่น ปีหนึ่งพ้อเครือหนึ่ง โอ้ยยามฝนว่าซั่นเพิ่นว่า เครือเขาหลงสีทองเพิ่นว่า เครือเขาหลงสีทอง นี่ครับเครือเขาหลงเพิ่นว่า ยินแต่ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นว่าผู้เฒ่าโบราณ เพิ่นว่าเครือเขาหลง แต่ว่าหากบ่เห็นเครือบ่เห็นต้น เห็นแต่น้ำขี้ดิน เกิดแต่น้ำดิน เลาะดิน น้ำดิน กลางดงกลางป่า มาพ้อฮังนกอีกบัดนี้ ฮังนกหมากเป่าเลยเนี่ยก็มีไข่ ฮังนกกับสีทองเอาขึ้นมาเฮ็ดฮัง เบิ่งกันนะ โอ้ ฮังนกฮ้าง ฮังนกฮ้าง โอ้ ฮอดฮังนกครับนี่ โอ้ มาหาหัวปวก ถัดมา เจอ เครือเขาหลง เครือเขาหลงสีทองเห็นปะ เครือเขาหลงสีทอง เอาครับชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม